จังหวัดต่อไปพาคุณผู้ชมไปเที่ยวต่อที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ แหล่งท่องเที่ยวเชิงการเกษตร ด้านการประมงค่ะ จะเป็นอีกหนึ่งจุดขายสินค้าปลาแรดแบบครบวงจรจังหวัดอุทัยธานี ปลาแรดนะคะเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดอุทัยธานี เนื่องจากเป็นปลาที่มีรสชาติดีทำอาหารได้หลากหลาย แต่ในพื้นที่ยังไม่มีแหล่งจำหน่ายสินค้าปลาแรดให้กับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะ ทางด้านของสำนักงานประมงจังหวัดอุทัยธานีค่ะ จึงได้จัดทำโครงการเสริมสร้างมูลค่าสินค้าปลาแรดแบบครบวงจร ให้เป็นจุดจำหน่ายสินค้าปลาแรดแปลงใหญ่ ที่บ้านเลขที่ 144 หมู่ 5 ตำบลน้ำซึม อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี เพื่อเป็นการเชื่อมโยงตลาดอย่างยั่งยืนในรูปแบบ BCG โมเดล หลังจากดำเนินการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวทำให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่สามารถเยี่ยมชม และเลือกซื้อสินค้าแปรรูปที่แสนอร่อย จากกลุ่มเกษตรกร และมีกิจกรรมในการเรียนรู้กระบวนการในการผลิตปลาแรดและสัตว์น้ำอื่นๆ เช่น การเลี้ยงกบ การเลี้ยงปลาไหลที่มีคุณภาพ ทั้งยังมีการถ่ายรูปเพื่อเป็นการเช็คอินในโซเชียลอีกด้วย ก็คุณผู้ชมอยู่ในใกล้ในพื้นที่นะคะ ก็สามารถไปกันได้ เที่ยวได้แล้วก็อิ่มท้องได้ด้วยล่ะค่ะ